เดือนนี้ของช่อง sitthinan มีคนติดตามแล้วเพียงแค่ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนที่ยังไม่ได้กดติดตามมีถึง เก้าสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะฉะนั้นใครที่แวะเข้ามารับชมบ่อยๆ รบกวนช่วยกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ถึง สองร้อย ซับไวๆนะครับ และพวกเขาก็ได้กลับบ้านกัน และพวกเขาก็ได้มาถึงบ้านของแพท แพทถึงบ้านได้แล้ว ถึงแล้ว บายบายเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ See you again และแพทก็ได้กลับบ้านของเขา และก็ได้มาถึงบ้านของแพรว บายบายแพน ฉันจะกลับบ้านแล้ว See you again นะเพื่อน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ ไว้คราวหน้านะ บายบาย
โอเคเลยเพื่อน ไว้เจอกันใหม่ See you again.
และแพนเขาก็ได้กลับบ้านของเขา ตัดมาที่บ้านของแพท เขากำลังดูรายการที่เขาชอบ ว้าว ในสุดก็ถึงรายการโปรดของฉัน โอเค รายการนี้เรามีแขกรับเชิญคนใหม่ นั่นคือว่าจารย์ครับขอกล่าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้คุณจะมาเล่าประสบการณ์อะไรให้เราฟังครับ อู้ประสบการณ์ผมมันก็จะเริ่มต้นจากนี้เลยโปรดฟังให้มันดีๆล่ะ คืนหนึ่งที่ผมนอนอยู่ ผมก็ได้ยินเสียงเคาะประตู แล้วผมก็ได้ลุกออกมาเปิดดู และสิ่งที่ผมเห็นนั่นก็คือ มันไม่มีอะไรเลยครับ
ไอ้สัส
เราเล่นเราเล่น สิ่งที่ผมเจอมันต่อจากนี้แหละ ผมพูดเรื่องจริงแล้ว และสิ่งที่ผมเห็นนั่นก็คือ
Här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker.
และเรื่องราวของผมก็จบเพียงแค่นี้แหละครับ และนี่ก็คือประสบการณ์ของว่าอาจารย์ เอาละครับรายการเราก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับรายการเราไม่มีสปอนเซอร์นะ โอ้โคตรสนุกเลย ฉันชอบมันมากอ่าไปซื้อขนมดีกว่า เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนั้น โปรดรับชมตอนต่อไป